ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อเฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยังนี่ครับนี่ครับ
เพิ่นเฮ็ด YouTube เพิ่นเฮ็ด YouTube
ฮะ
เอาขี้ไก่บ้านครับพี่น้อง
เอาขี้ไก่หว่านติครับ
พอดีกำลังสิเตรียม
อ่า
ไถปลูกมันครับพี่น้อง
เตรียมไถปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแย่งกันเด้อครับเด้อ หนักบ่ขี้ไก่หนักบ่
นะครับนัก
หนักเนาะหนักแห้งเนาะ
นักไก่งามไก่งาม
เออขี้ไก่มันสิงามกับตอนนี้แหละครับว่า หอหอนเงินหอนเงินหอมทองพี่น้อง เออ เออ
รับจ้างฉีดก็มีเด้อ
รับจ้างฉีดก็มีพี่น้อง
นั่นโดนโดน นั่นโดนโดน
นี่เด้อครับนี่ เป็นโดมพี่น้องเป็นโดม โดนเป็นโดนพี่น้อง รับจ้างฉีดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เจ้าของผู้รับจ้างฉีดอยู่ไสนอ
พูดนั่งอยู่หุ่น
เพิ่นบ่อยู่บ่ครับ เพิ่นไปไสนอ
ติดต่อได้ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับติดต่อได้ครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิ่งเด้อนี่ลำบากขนาดใด เพื่อสิได้คลิปแต่ละคลิปพี่น้อง
เกษตรกรบ่
อ่าเป็นเกษตรกรเด้อพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยล่ะครับ นี่ครับนี่ครับเพิ่นกำลังแบกโอ้ยหนักกะหนักปุ่นครับนี่ปุ่นน่ะทั้งเจ้ทั้งบ่เจ้บ่แล้วเบิ่งเอาพี่น้อง เปิดทั่วพี่น้องเอ้ย
เอาตกกระสอบ
หนักกะหนักเด้พี่น้องพุ่นน่ะ หนักคักหนักแน่พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติ ทั้งพี่ล่ะครับ
ธรรมชาติน้ำไห้น้ำหน้า
นำให้น้ำหน้าพี่น้องเฮาพี่น้อง พุ่นครับ เบิ่งเอามาเบิ่งเอา เข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ ติชมได้เด้อครับพี่น้องติชมมาได้ติชมมาได้ ติชมมาได้เลยครับติชมมาได้ว่าเป็นจังไดการทำคลิป เอาบอกพี่น้องได้เร็วบอกพี่น้องเนี่ย
พี่น้องครับ
อ่า
เออวันนี้ผมจะพายาขี้ไก่
อืมยายขี้ไก่
ไอ้ขี้ไก่ปลูกมัน
อ่า
ช่วงนี้เขานาปลูกมันนะพี่น้องเอ้ย
ขนาดปลูกมาแล้วเนาะพี่น้อง
ใกล้จะเขาเดือน
อ่า
ไอ้
เดือนหยังแล้วเดือนหยังแล้วเดือนนี้
เป็นพฤษภาคมครับผม
พฤษภาเด้อพี่น้อง
เขาสิเขานาฝนนะพี่น้อง
เออเข้าหน้าฝนเด้อครับเด้อ
เขานาฝนปลูกมันมันงามตัว
อ่าปลูก
ปลูกนานี้
มันงามปีนี้
ดีที่สุดแล้ว
อืม อืม นี่ครับนี่ครับ นี่เป็นเจ้าของช่องของ เสรีชาแนลพี่น้องเสรีชาแนล ฝากติดตามเพิ่นน้ำเนี่ย นี่ครับนี่ครับ เพิ่นกำลังขยันเลยพี่น้องกำลังขยันขยันคักขยันแน่พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่พูดนะ
ได้ละ
แบกจักไสรอบพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งพุ่นนะ แบกเอาแบกเอาอยู่ครับพี่น้องเมื่อยก็เมื่อยเด้อพี่น้องเนี่ย
ได้ละ
มาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ว่ามันแตะได้น่ะนี่พ่อจ้ำ
คุณครับคุณครับ มีรถมีหยังทุกอย่างพี่น้องรับจ้างได้ ติดต่อมาได้ครับ
เอาบอก
อันนี้ก็รับจ้างโรย
เอาตั้งไว้เนี่ยเอาตั้งข้างนอก
โรยขี้ไก่พี่น้อง อ่า คลิปนี้ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาขนขี้ไก่เตรียมตัวจะไปปลูกมันสำปะหลังก็
อืม อ่า ปิดคลิปให้เร็ว
มัน ที่ประมาณหนึ่งหนึ่งไร่หน่อยๆก็ใส่
ครับครับผมครับผม
ขี้ไก่แกบไปประมาณ
อ่า
ยี่สิบสอบครับผม
ครับผม
แล้วต่อไปจะพาไป
รองพื้น
ต่อไปจะพาไปดูวิธีการหว่านขี้ไก่นั่น
อืม ที่การหว่านขี้ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ในลำดับต่อไปนะครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้อง ใส่หัวจิงไข่มันหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่หน่อยหลายหัวจิงไข่นั่นใส่มันหลายๆโลด คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
มันจะหอม <laughs>